เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โหตามมาเป็นคลื่นยังใหญ่ อีน้องเลย พูดนะ ปันอนาคอนดา โอ้ เนี่ยครับ ขว้างเข้าไปในป่าแล้วก็ลากออกมาเนี่ยครับหมายเนี่ย โอ้ยเนาะสัตว์ตุ้มเลยครับพี่น้องนี่ ว้าโถไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เดี๋ยวมาชั่งกัน นี่ โอ้ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่างแม่ต๊ากนะครับหมายเดิมนะครับหมายเครื่องสูบน้ำนะครับสูบน้ำเข้า ป่าลำไยเขานะฮะมาก็ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะครับนี่ ตะวันใกล้จะรับขอบฟ้าเรียบร้อยนะครับถ้าไม่ได้คลิปวันนี้เดี๋ยวต่อวันพรุ่งนี้อีก นะครับเนาะนะ ผมจะใช้ 5O เป็นหลักนะครับผมนะแต่ขอความรู้ไว้ 5O แล้วก็เลือกเขียดตัวใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามันใช้ 5O เนาะนี่ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะโอเคหมายเนี้ยตัวใหญ่บอกเลยว่า แต่ละตัวที่มากินเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเจอ5บวกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเอาขึ้นมาแล้วแล้วก็ตัวที่กัดแล้วก็หลุดไปอีกหลายตัวนะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไซส์เล็กนี่เรียกได้ว่าน้อยตัวมากที่จะเจอนะโอเคไม่เสียเวลาเพราะว่าใกล้เวลาจะตกดินแล้วนะครับตะวันตกดินแล้วมีเวลาถ่ายคลิปน้อยเดียววันนี้นิดเดียวเนาะไปเร่งหาผลงานครับ เอาแล้ว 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 ยังไม่โดนอีกเหรอ เกิน ก็โดนแล้ว โอ้ไม่รอดแล้วเนี่ย โอ้โหขาด เสียชุดตะขอหนึ่งชุด โอ้โหตัวแรกก็ <laughs> เจอของใหญ่เลยเว้ย นู่นไปขึ้นอยู่ในป่านู่น โอ้โหเสียดายครับเมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่เลยนะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามันจะเข้ามากัดของเราอีกหรือเปล่านะครับ ตัวแรกก็โอ้โห สแต็กตัวใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้แบบหยาบๆเลยอ่ะ นั่นมันบ่เกินเขียดครับเอาโอเคครับเดี๋ยวลองตีบ้างอีกนะครับเรื่อยๆนะครับส่วนมากมันจะกินตอนแรกสิแหละครับนะครับเนาะอ่ะไปตียำต่อครับ ไก่คำนะครับพี่น้อง <laughs> หายไปเลยครับ ตามมาเป็นคลื่นยังใหญ่ โอ้โห ไก่คำนะครับพี่น้องครับ โอ้ตามมาเมื่อกี้ตัวยังใหญ่เลยวู้เป็นคลื่นใหญ่เลยครับดันน้ำมานะครับเนี่ยครับแสงที่บ่ได้ปรับนะครับเนาะ เนี่ยเวลาถ่ายทำนะครับผมจะปรับแสงนะครับนะครับอันนี้แสงไม่ได้ปรับนะครับดูเวลาปรับแสงนะครับ เนี่ยฮะ มันจะสว่างขึ้นมาเหมือนกับยังไม่ค่ำครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ จริงๆแล้วค่ำแล้วนะครับ <laughs> อ่ะคงได้อีกจากประมาณสัก10 นาทีนะครับพี่น้องครับคันบ่ได้คลิปก็เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้านะครับเนาะถ่ายทำต่อครับ ไปลุยกันต่อครับพี่น้องครับในมื้อนี้นะครับนะผมว่านี่โอ้โหไหลมาเป็นคลื่นนะตัวสุดท้ายนะ ไหลมาเป็นคลื่นบูบอย่างใหญ่เลย นะหมายเดิมนะ เฝ้าเอาปลาใหญ่เนี่ยหมายนี้เลยนะครับ นะ มาดูครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า นะมันมีมาให้โชว์ให้ดูให้เห็นละนะครับ <laughs> ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ หมายลงสูบน้ำเครื่องสูบน้ำนะครับแม่ตากเหมือนเดิม ดูดิ ตัวใหญ่ ที่ไล่มา มันจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า เจ้าถิ่นลักษณะเป็นเจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่นจะเฝ้าหมายหรือเปล่าจะออกมากินเหยื่อของเราหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามชมครับพี่น้องครับ ไป ลุยมื้อนี้มาตอนเที่ยงครับแดดจัดแดดเปรี้ยงเลย <laughs> แต่ก็ยังดีนะครับนี่ มีร่มให้อยู่ โอเค เตรียมตั้งกล้อง ถ่ายทำต่อครับผมติดตามรับชมจ้า มีอาการครับ มีอาการนะครับ ตัวใหญ่หรือตัวน้อยบ่ฮู้ครับ ลักษณะ น่าจะมีไซส์ดีอยู่เด้อครับนี่ โอ้โห เอาละครับ เริ่มมีอาการแล้วครับ เปลี่ยนเป็นระบวยเบ็ดดิ เอาใบพัด เสียงใบพัดเรียกมันมา ชักหายครับ มีอาการ เทื่อเดียวหายไปเลยครับ ระบวยเบ็ดกันแล้วครับพี่น้องครับ หายเงียบเลย ค่อนข้างที่จะระแวง แล้วก็กินเหยื่อยากมาก กัดเหยื่อยากมาก ตีอยู่นี่เป็น 2 ชั่วโมงแล้วครับ อาจจะจั่งใดล่ะ ขยับไปทางซ้ายบ่ครับ เนี่ย ทางซ้ายไป เข้าไปข้างในเรื่อยๆ จั่งซี้ จะมีตัวหรือเปล่า ลังเลครับ <laughs> หม่องนี้มันบ่กินนะครับ มันกินเฉพาะช่วงแลงๆ ไปอะครับ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นไปนู่นนะ ถึงจะเริ่มกัดดีๆ นะครับ ตัวใหญ่ๆ ถึงจะออกมานะครับ ก็จะมาเฝ้าเอาอยู่หม่องเดียวก็น่าจะเสียเวลามั้งครับเนี่ย มันบ่มีอาการเลยครับ มีเทื่อเดียวละหายไปเลยอะ ขนาดเอาระบวยเบ็ด เหยื่อมีเสียงเรียกมันออกมายังบ่ออกมาเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันบ่ถึงเวลากินมันเทื่อครับ มันจะเข้ารังมันมาประมาณสัก 4 โมง 5 โมงแลง นี่เพิ่งบ่าย 2 นึงครับ ผมตีตั้งแต่เที่ยงฮอดบ่าย 2 2 <laughs> ชั่วโมงแล้วครับ อาจจะขยับเข้าไปข้างในนะครับเนาะ เข้ามาข้างในก็ ยังไม่ได้เรื่อง ไป เดี๋ยวไปเฝ้าเอาหมองเก่ากันแล้วครับพี่น้องครับ หมายงามมาก แต่ไม่มีตัว หรืออาจจะมีตัวแต่มันไม่กัด ไป เมื่อยห่อนก็ห่อน <laughs> ไปโอเคครับเดี๋ยวไปเฝ้าเอาที่เดิมหมายเดิมตรงนั้นแหละมีสิทธิ์ที่สุดละมีเปอร์เซ็นต์กัดที่สุดละนะครับเนาะไป มาหมายนี่ก็ บกัดครับ แสดงว่ายังไม่ถึงเวลาอีกครับ บ่าย 2 โมงกว่าๆเกือบบ่าย 3 โมงครับ เดี๋ยว ผมว่าผมจะ ลองไปเปลี่ยนเบิ่งจุดใหม่เบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ กลับมาจุดเดิมนะครับ เผื่อปลาใหญ่มันจะเข้าตามเวลามันนะครับ4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ย เนาะ เดี๋ยวไปตะเวนหาจุดอื่นสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อน เนาะเผื่อมีผลงานครับพี่น้องครับไป หมายมันก็ ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับเนาะ มันน้ำมันท่วมกันว่าปลามันจะลาบไปสมดมันก็เลยบ่มีช่องตีนะครับ หมายถ้าจะไปมันก็มีแต่ไม้เดิมๆนะครับ อยากจะลองหาไม้ใหม่เบิ่งนะครับเนาะ แต่ก็ยังหาบ่ได้ครับ <laughs> น้ำมันท่วมป่ามันจะลาบแล้วก็ไม่มีช่องตีนะครับแต่ปลามีเยอะอยู่ มันตีไม่ได้ เห็นมัน หุยไหมหุยไหมอยู่ครับในป่านี่ ให้มันตีบ่ได้นะครับเนาะยากในการตีเหยื่อมากนะครับ เฮ้ยเสียดายครับมันมีช่องตีฮะไป หาไม้ใหม่บ่ได้ก็คงจะกลับไปหมดนะครับเครื่องสูบน้ำคือเก่านะครับเนาะ นี่ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะมากเลยครับ ตีเขาปลาเราลากออกมาเนี่ยครับ โอ้มีตัว สงสัยต้องได้กลับไปพึ่ง <laughs> ไม้เครื่องสูบน้ำคือเก่าแล้วครับ โอ้โหสุดยอดเลยไม้นี่ตีเข้าปลา ครับลากออกมา น่าจะกัดครับตูมจัก บาท <laughs> โมมีตัว โอ้โห กินอยู่เว้ยนึกว่าจะว่ากิน <laughs> แต่กินบ่โดนครับ อะไรมานี่ เอาหางตบเล่นซื่อๆมั้งครับ พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ หาขวเอ้ย <laughs> มากินเอาตอนแบตเมิดครับคุณนะ ปาด ปันอนาคอนดา โอ้ย เสียดายครับ เวลาถ่ายมีแบตอะบ่กินครับ มากินเอาตอนแบตเมิดอ่ะ เนี่ยครับ ชาร์จแบตไปด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ชาร์จแบตไปด้วยนะครับ ถ่ายไปด้วยนะครับ อาจจะสะดุดหน่อยนิดนึงนะครับ โอ้ เนี่ยครับ ขว้างเข้าไปในป่าแล้วก็ลากออกมาเนี่ยครับ หมายเนี่ย โอ้ยเนาะ สัตว์ตุ้มเลยครับพี่น้องครับ กินยังแห้งเลย ตุ้มเลยครับ เออ เสียดายครับ <laughs> นี่แหละครับ มันโชคชะตาบ่ได้เข้าข้างเฮาเสมอครับ เวลาถ่ายทำเนี่ย โอ้ยเนาะ ตีแล้วตีอีก ตีเบ็ดบ่กินครับ พอแบตเมิดเท่านั้นแหละครับ สัตว์ตุ้มเลย มันแล่นออกมาจากป่าเลยครับ ตัวนี้ เอา เดี๋ยวจะชั่งเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ มี 4-5 โลแล้วครับตัวนี้ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอายัดใส่กระสอบนะครับ กระสอบแห้งนะครับ ไม่ใช่กระสอบเปียกนะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวชั่งเบิ่งครับพี่น้องว่าจักโลนะครับ ผมว่ามี 4-5 โลแน่นอนตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะชั่งนะครับ เดี๋ยวอุ้มให้พี่น้องดูชัดๆก่อนนะ โอ้โห กัด 5O นะครับตัวนี้ ตะขอคมระบวย 5O แบบไม่มีตะกั่ว โอ้ ลากขึ้นมาครับ โคตรมันเลยตัวนี้ <laughs> อย่างมันเลย สู้กันอย่างมันเลย อืดอาด อืดอาด อืดอาดอยู่ โอ้ยเนาะ กินก็มากินตอน <laughs> แบตหมด โคตรบ่เป็นใจเลยอ่ะ โอ้ ย่านกล้องคือบ่ นี่จังได <laughs> อายกล้องติ ก็เลยบ่กินตอนแบตมี มากินตอนแบตหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวปลดก่อนนิดนึงนะครับ เอ้ย เนี่ย ตะขอยังคาปากอยู่เลย โอ้ ตัวนี้มี 4-5 โลแล้วครับ โอ้ดะ เอ้ย เอ้ย มา นี่ ตะขอคมระบวยนะครับ 5O แบบไม่มีตะกั่วนะครับ เออ นี่ ปาดโธ่ ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์มากินตอนแบตหมด เออ มันเลยบ่ได้เห็นช็อตกัดงามๆเลยครับ ตูม น้ำกระจายเลย <laughs> สุดยอดตัวนี้ เออ อ่ะ เดี๋ยวชั่งดู ชั่งดู เดี๋ยวมาชั่งกัน อยู่นี่ นี่ นี่ โอ้ 5 โล 1นะครับ5 โลแล้วกันหักกระสอบออก โอ้โห อุ้ย นี่ครับ 5.152 เอ้ย25 5.125 หักออก5 โลเป๊ะเลย หักกระสอบออกขีดหนึ่งนะครับกระสอบแห้งนะครับไม่ใช่กระสอบเปียกถ้ากระสอบเปียกมันก็จะหนักขึ้นอีกกระสอบแห้งมันประมาณสักขีดเดียวเนี่ย นะครับโอ้โหตัวนี้ เจอไซส์5อีกแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอดตะขอคมระบวยนะครับผม5 โอ นะครับ แบบไม่มีตะกัว ฝากไว้ด้วยโอ้โหเสียดายตรงที่มันไม่เห็นตรงช็อตกัดนี่แหละมันมากัดตรง แบตหมดเฮ้ยบ้าบอคอหอยพอกเดี๋ยวซ้ำอีกครับซ้ำอีกว่ามันจะมีตัวอีกบ่ กัดยังมั่นเลยครับวิ่งออกมาจากทางด้านซ้ายมือนะครับป่าซ้ายมือตุ้มเลย ตามตาม ตามครับมีตามมีตาม โอ้ใหญ่ ใหญ่นะตัวนี้ โอ้โห มีโตอยู่ครับ โอ้บกัดนะ เอาไหมเอาไหมโอ้ยบกัด ใหญ่อยู่ได้นี่ โอ้ยบกัด อี มันคือบอกกัดวะ กัดให้กูแน่กัดให้กูแน่ โอ้ยคำซะก่อนพี่น้องเลย แสงหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มันก็เลยบอกกินครับ ตามมาตามมาแต่บอกกัดนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทริปหน้าค่อยมาแก้มือไหมนะครับทริปนี้เขาคงจะ <laughs> พยายามเต็มที่แล้วครับมันแสงมันบ่มีครับป่ามันก็เลยบ่กัดนะครับเนาะ มันต้องมองเห็นเหยื่อด้วยครับ เอาโอเคครับ เอาไว้แก้มือใหม่ทริปหน้านะครับ ค่อยว่ากันใหม่ แหมเสียดายครับ เสียดายแต่ก็ยังดีนะครับได้ผลงานอยู่ได้ตัวอยู่นะฮะตัวใหญ่ด้วย5ไซส์5นะ แต่เสียดายตรงที่ว่ามันเวลากัดอ่ะมันไม่ได้ถ่ายเพราะแบตผมหมด ขออภัยครับพี่น้องครับเอาทริปหน้าเดี๋ยวผมจะแก้มือให้พี่น้องได้รับชมกันไหม นะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ละน่าจะมีอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวมาซ้ำหมายเดิมที่เรามาแล้วก็หมายเครื่องสูบน้ำก็ไม่ได้ไปเลย วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ตัวใหญ่นะ กัดตูมแล้วก็ไล่มาตัวสุดท้ายนี่โอ้โหยังใหญ่เลยแหละ นะครับเนาะเอาเป็นว่าทริปหน้าเดี๋ยวมาหาผลงานให้ได้รับชมกันใหม่แล้วกันนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ด้วยกดติดตามช่อง Roklankhankong กันด้วยแล้วกันนะครับผมแมตช์หน้าเจอกันที่ไหนนะถ้าใครกดติดตามไว้ติดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแมตช์หน้าเจอกันใหม่นะครับแบบนี้นะครับแมตช์นี้ร่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมออกหมายทุกครั้งขอให้ทุกท่าน รอกลั่นคันโก่งกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ See you.